Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลัง เติมเต็มทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Dermadry เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อใช้ในบ้านที่มากกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้จริงพึงพอใจสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเหงื่อออกมากกว่าปกติ โปรโมชั่นเปิดตัวส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือน สนใจติดต่อ Line at dermadryth หรือที่ dermadrythailand dot com หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พบความแข็งแกร่งจากนักเตะที่เคยถูกยืมตัวไป Legend of the Loan แผลงฟอร์มได้แล้วที่ FIFA Online สี่ คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มที่เรื่องราวน่าเป็นห่วงของอองโตนี่มาซิยานะครับ ซึ่งแอนดี้มิเทนผู้สื่อข่าว tier สามจาก The Athletic บอกเล่าให้เราฟังครับ ว่าตอนนี้น้องหมากเตรียมกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลังจากไปเล่นให้กับเซบียาแล้วก็ทำไปแค่ประตูเดียวนะฮะ จากการลงสนามในลีกแค่ เก้า เกมเท่านั้นนะครับในลาลิก้าฮะข้อมูลจากมาโนโลมาตินนะครับนักจัดรายการวิทยุในเมืองเซบิลบอกว่าไม่ใช่ว่าน้องหมากไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับคือเขาก็ตั้งใจซ้อมตามปกตินั่นแหละแต่เขาขาด passion และความกระหายครับนักเตะและแฟนบอลเซบีย่าเองเนี่ยต่างก็มอบความรักกับน้องหมากนะครับแต่น้องหมากกลับไม่ได้มอบสิ่งนั้นกลับไปดูแล้วก็เลยเหมือนกับความทรงจำชั่วคราวที่ไม่มีอะไรน่าจดจำเท่าไหร่นะครับถามว่ากลับมาที่ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงก็คงต้องรอเอริกเทนฮากประเมินแหละครับแต่ถ้าน้องหมากกลับมาแล้วยังขาดแรงกระหายเหมือนเดิมแบบนี้ก็คงมีโอกาสสูงที่ถูกขายจากทีมแล้วนะครับขณะที่แมตต์วูสนัมนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายคริสตัลพาเลสของ The Athletic ครับเชื่อว่าทีมปราสาทเรือนแก้วต้องการแอรอน วานบิซาก้ากลับไปเล่นที่เซลเฮิร์สปาร์คนะครับเพราะจากรายงานข่าวตลอดเดือนที่ผ่านมามีโอกาสสูงที่แอรอนอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผน สิบเอ็ด ตัวจริงของเอริกเทนฮากนะครับวูสนัมระบุนะครับว่าวันบิซาก้าจะได้ย้ายทีมหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของยูไนเต็ดฮะอย่างไรก็ตามพาเลสเองก็ไม่ได้สนใจที่จะซื้อตัวถาวรนะครับเบื้องต้นแค่ต้องการยืมตัวเท่านั้นนะครับก็จะเป็น step เดิมของนักเตะยูไนเต็ดหลายๆคนในรอบหลายปีที่ผ่านมาคือพอเล่นไม่ได้อยากจะขายก็ได้แค่ดีลปล่อยยืมตัวและทีมคู่ค้าก็ไม่สนใจซื้อขาดนะครับวิธีแก้คือทีมเจรจาอาจจะต้องเคี่ยวกว่านี้ครับหรือไม่ก็ลองหาทีมอื่นที่เขาพร้อมจะเล่นกับดีลซื้อขาดดูมิเช่นนั้นเนี่ยขนาดทีมอาจจะพองในระยะยาวนะฮะอยากจะปล่อยขายใครก็อาจจะปล่อยไม่ได้สักทีอย่างไรก็ตามนะครับในเคสของแอรอนเองเนี่ยก็คงจะต้องรอให้เทนฮากพิจารณากันต่อในช่วง pre-season ว่าไหวไม่ไหวนะครับขณะที่อันเดรียสเปเรรานะครับล่าสุดฟริโซโรมาโน่ครับได้รายงานในช่วงหกโมงเช้าเลยนะครับว่าการเจรจากับฟลาเมงโกทีมจากบราซิลล้มเหลวแล้วนะครับฉะนั้นถ้ายูไนเต็ดจะปล่อยตัวอันเดรียสก็ต้องพยายามหาคู่ค้าทีมอื่นในตลาดซื้อขายรอบนี้ให้ได้ครับ ในส่วนของขาเข้านะครับไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก บี บี ซี ระบุนะครับว่ายูไนเต็ดไม่ได้มีงบประมาณที่เยอะแยะมากมายขนาดนั้นในการเข้าสู่ตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับพวกเขามีงบประมาณที่จำกัดครับฉะนั้นจะไม่มีการจ่ายค่าตัวให้กับนักเตะคนไหนเกินจริงสโตนใช้คำว่าจะไม่มียูไนเต็ดพรีเมียมหรือว่ายูไนเต็ดแบบหรูหราราคาแพงนั่นเองนะฮะนักเตะที่จะดึงเข้ามาจะต้องซื้อมาแล้วตอบโจทย์แล้วก็มีราคาที่สมเหตุสมผลเท่านั้น ถือว่าทีมซื้อขายตั้งใจทำงานกันทีเดียวนะครับส่วนจอห์นเมอร์เทอร์ผอกีฬาเองก็วางแผนขอบข่ายการทำงานเอาไว้แล้วนะครับสโตนระบุว่าแมวมองอาวุโสของทีมเนี่ยจะส่งรายงานให้กับสตีฟบราวน์หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการด้านการสรรหานักเตะนะครับและบราวน์กับเทนฮากเนี่ยก็จะนำเสนอชื่อขึ้นไปให้กับเมอร์เทอร์เดินดีลครับที่น่าสนใจมากๆคือจะไม่มีการล้วงลูกจากฝ่ายบริหารในช่วงท้ายของการเจรจาแล้วฉะนั้นดีลทั้งหมดหลักๆจะจบที่เทนฮากกับเมอร์เทอร์ครับบอร์ดจะไม่เข้ามาแทรกแซงว่าอยากได้ตัวนั้นไม่อยากได้ตัวนี้การทำงานก็จะมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นกว่ายุคอื่นๆที่ผ่านมาครับฉันก็หวังว่าจะเป็นตามที่ข่าวรายงานนะครับ ในส่วนของขาเข้านะครับมีความเคลื่อนไหวมาฝากแบบรวดเร็วสามดีลครับเริ่มที่เรื่องของแฟรงกี้เดยองครับเฮเลนาคอนดิสผู้สื่อข่าว tier สองจากโกเปนะครับสื่อสเปนระบุว่าบอร์ดบาร์ซ่าจะประชุมใหญ่ในวันนี้เพื่อหาข้อสรุปว่าจะแก้ปัญหากับสถานการณ์ทางการเงินของพวกเขายังไงนะฮะจะมีการขายหุ้นตัวไหนของสโมสรหรือเปล่าหรือว่าจะต้องขายนักเตะคนสำคัญออกจากทีมทุกทางเลือกจะนำเข้าที่ประชุมนะครับโดยต้องมีการผ่านมติของคณะกรรมการน้องขวัญลามาเซียให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าอาจจะได้รับการแก้ไขในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะฮะส่วนหนึ่งคือบาร์ซ่าต้องการแก้ปัญหาในเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยครับมิเช่นนั้นจะทำงานกับดีลขาเข้าไม่ได้นะครับเช่นในกรณีของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งประกาศชัดเจนว่าจะอำลาบาเยิร์นมิวนิกและเป้าหมายเนี่ยก็มีข่าวว่าบาร์ซ่าให้ความสนใจนะครับแต่ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ถ้าบาร์ซ่าจะเอาเลวานดอฟสกี้เนี่ยพวกเขาอาจจะต้องขายนักเตะในทีมที่มีมูลค่าซึ่งเดยองก็อยู่ในข่ายนั้นนะครับถ้าบาร์ซ่าขายเดยองเนี่ยอย่างไรก็ตามนะฮะก็ไม่ได้หมายความว่าแฟรงกี้จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะก็อาจจะมีทีมอื่นให้ความสนใจด้วยซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยกำลังโน้มน้าวแฟรงกี้อย่างตั้งใจนะครับและข้อเสียเปรียบของยูไนเต็ดก็อย่างที่เราทราบกันก็คือทีมเนี่ยไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านั่นเองแต่ถ้าเทนฮากสามารถโน้มน้าวแฟรงกี้สำเร็จเนี่ยเราก็อาจจะได้ตัวของเขามาเสริมทีมนะครับย้ำนะครับว่าขึ้นอยู่กับสองปัจจัยครับหนึ่งคือข้อสรุปด้านการแก้ปัญหาด้านการเงินของบาร์ซ่าและสองการโน้มน้าวใจของเทนฮากนะครับถ้าสองปัจจัยนี้ไปในทางที่ดีครับยูไนเต็ดก็อาจจะคว้าตัวแฟรงกี้เดยองมาเสริมทีมได้สำเร็จนะฮะอย่าลืมตามข่าวเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับขณะที่ยูเรียนทิมเบอร์ครับฟริกยานเซนผู้สื่อข่าวระดับสูงจากฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อ tier สองจากเนเธอร์แลนด์ครับระบุว่าเอเย่นจากบริษัท Forza Sport Group ที่ดูแลตัวทิมเบอร์ได้เดินทางมาพูดคุยกับตัวแทนของยูไนเต็ดที่สำนักงานของสโมสรเรียบร้อยนะครับแต่ Ajax เองเนี่ยจะลองเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับยูเรียนเพื่อโน้มน้าวนักเตะอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้สัญญาของทิมเบอร์เหลือแค่สองปีนะครับคือถ้าพวกเขาไม่ต่อปีนี้ปีหน้าทิมเบอร์ก็จะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวและโอกาสเสียฟรีมีสูงนะครับเอเย่นของทิมเบอร์กับยูไนเต็ดต่างก็รับทราบข้อมูลแล้วก็สถานการณ์ของดีลซึ่งกันและกันและ เหลือแค่ตัวนักเตะตัดสินใจครับ คือถ้าเลือกย้ายทีมและเลือกยูไนเต็ดก็เชื่อว่าการปิดดีลจะเกิดขึ้นได้ไม่ยากครับ ทิ้งท้ายที่เรื่องราวของดาร์วิน นูเญสนะครับที่เมื่อวานสื่อโปรตุเกสอย่างโอโจโก้สื่อ tier สามโหมกระแสเข้ามาอย่างหนักนะครับว่ายูไนเต็ดใกล้ปิดดีลของนูเญสแล้ว พวกเขาเป็นผู้นำในสถานการณ์ของดีลนะครับด้านฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็ไปออกรายการที่ United Stand ครับแต่ก็ไม่ได้มีการทวิตในช่องทางของตัวเองนะฮะโดยบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยได้ติดต่อไปยังตัวแทนของนูเญสอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอผู้สื่อข่าวระดับสูงยืนยันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมถึงการตัดสินใจของตัวนูเญสเองที่มีหลายทีมที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยให้ความสนใจครับ ซึ่งก็ต้องระวังลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งกำลังหาตัวแทนของซาดิโอมาเน่ที่น่าจะอำลาแอนฟิลด์แน่นอน แต่ข้อดีของการย้ายมายูไนเต็ดก็คงจะอยู่ที่โอกาสการยืนพื้นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าระยะยาวครับ เพราะคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยน่าจะอยู่ต่อมากสุดอีกแค่ซีซั่นเดียวด้วยอายุที่มากถึง สามสิบแปด ปีแล้วนะครับ ดูบอลกับแนทเองก็เชื่อว่ายูไนเต็ดเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักหลังบ้าน และหวังว่าในตลาดซื้อขายรอบนี้จะเป็นตลาดที่ประสบความสำเร็จของพวกเรา รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Dermadry และ FIFA Online สี่